อันนี้ที่เราตำใบน้อยหน่าในครกนะคะ ตำให้มันละเอียดให้พอมีน้ำออกมา แล้วก็เราเติมน้ำลงไป เพื่อว่าเวลาเราเทออกมาน้ำมันจะเข้มข้นหน่อย มันจะเป็นสีดำๆนะคะ กลิ่นมันก็จะฉุนมาก เดี๋ยวเราจะเทใส่กะละมังอันนี้นะคะ เทลงไปให้ได้น้ำเข้มข้นสักถ้วยหนึ่งถ้วยแก้วหนึ่งอะค่ะ แล้วเราจะไปหมักตัวน้องหมากันนะคะ อันนี้หาที่กรองไว้ด้วยใบไม้เศษใหญ่ๆ มันจะได้ไม่รวมไปในน้ำนะคะ อันนี้เราก็กรองแล้วก็บีบใช้มือบีบบีบน้ำให้หมดนะคะ เดี๋ยวเรามา พอบีบน้ำหมดแล้วเราก็ได้น้ำหมักมาเดี๋ยวเราจะไปหมักใส่ตัวหมากัน ถ้ามีน้องหลายตัวแล้วกลัวจะไม่พอเราก็เติมน้ำไปแล้วก็ขยำขยำบีบให้สารความดำๆเนี่ยมันออกนะคะให้น้ำดำๆมันออก จะได้น้ำเยอะๆเผื่อบ้านไหนแบบว่ามีหมาหลายตัวอะไรอย่างเงี้ยค่ะ จะได้ไม่ต้องทำหลายรอบ เนี่ยน้ำก็จะดำมากๆเลย อันนี้ส่วนนี้ก็จะเข้มข้นนิดนึง ดำเหมือนยางมะตอยเลยหรือว่าซอสซีอิ๊วดำแบบนั้นเลยค่ะ มาค่ะ เดี๋ยวเราไปตามนายแบบกันค่ะ ต้องตามนายแบบมาอาบน้ำอะค่ะ จูนมาหาแม่มา จูน มาเร็ว คนเก่ง โอ้โห นายแบบของเราวันนี้ค่ะ เจ็บจูนสวัสดีครับก่อน คนเก่ง